สวัสดีค่ะทุกคน พบกับวีอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในป่าค่ะทุกคน ป่าจริงๆเลยนะวันนี้ ป่าจริงๆเลย วันนี้มา ดูผลไม้ป่าค่ะทุกคน ผลไม้ป่านี่นะคะ นี่ค่ะทุกคนมาดูผลไม้ป่าใกล้ได้เก็บแล้วค่ะทุกคน สีมันจะออกแดงๆแบบนี้คือยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกก็คือจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี่คือสุก มันก็จะค่อยๆสุก แล้วก็ กลีบดอกจะค่อยๆบานออกนะคะ พอกลีบดอกบานออกแล้วมันก็จะเหลืองงอมเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นตามป่าแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ บางที่ลูกก็จะใหญ่ บางที่ลูกก็จะเล็กนะคะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของป่านะคะ นี่ค่ะ ผลไม้ชนิดนี้ราคาแพงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น มันเป็นรายได้ของสาวไทยที่สามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แต่ว่ามันก็แพงเพราะว่ามันก็ต้องเก็บทีละลูกอะค่ะทุกคน มันก็ต้องปวดหลังนิดนึง กว่าจะได้1กิโลเนาะ ยุงก็เยอะค่ะ นี่ อุ๊ย อันนี้สุก นะคะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ นี่ยังไม่สุก แต่ว่ากลีบดอกเริ่มบานแล้ว เริ่มใกล้จะสุกแล้ว อันนี้สุกจนช้ำแล้วค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้มันช้ำเกินไปค่ะ อันนี้เราไม่เก็บนะ มันก็ต้องเก็บทีละดอกละดอก ใครมาก่อนได้เก็บก่อนนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้แดงแป๊ดเลย ยังไม่สุก ยุงจะเยอะมากนะคะ ป่าแบบนี้ ถ้ามีลมก็จะช่วยได้เยอะเลย นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะลองไปดูอีกป่าหนึ่งที่แบบว่า เผื่อมันจะมีเยอะกว่านี้นะคะ บางอันก็คือยังไม่ออกแบบ ยังตูมอยู่เลยค่ะ ยังไม่ออกดอก อุ้ยตรงนี้เยอะเลยค่ะทุกคน มันจะชอบขึ้นริมถนนนะ ไม่รู้ทำไมริมถนนคือจะแบบว่า เยอะกว่า ด้านในในป่าเลยทุกคน นี่ค่ะ ตรงนู้นก็เยอะเลยทุกคนวิเห็น ค่ะ ไปค่ะ ไปต่อกันดีกว่า อุ้ย อุ้ย ตรงนี้เยอะเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะน่ะลูกใหญ่ มันจะขึ้นริมถนนแบบนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ ไปต่อกันค่ะ
So many much.
ตรงนี้เยอะเลยค่ะทุกคน เป็นกระจุกเลย นี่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 ลูกใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นู่น ดูฝั่งโน้นค่ะ เยอะเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ยใหญ่ๆอวบๆใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลย โอ้ยอันนี้ใหญ่มากเลย ยอด นั่นนะคะ มีตรงนู้นอีกแล้วก็ตรงนู้นอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราวีจะลองเข้าไปดูในป่านะ เห็ดลูกแดงๆเต็มไปหมดเลยทุกคน ไป ลูกแรก ลูกแรกของปี นี่นะคะทุกคนเนี่ย ถ้าสุกแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้ววิก็คือจะเก็บให้ลูกค้าก็คือใส่กล่องเลย ใส่กล่องแบบว่าไม่ให้มันช้ำเลยนะคะทุกคน เต็มกล่องนี่ก็จะประมาณครึ่งโลนะคะ เวลาส่งให้ลูกค้าก็คือจะ1กิโลนะคะ มันก็จะแบบว่าลูกมันก็จะสวยนะคะ ไม่เละ ไปต่อกันค่ะ
By the way, that we not take, green ones, that it's we have yellow ones too.
อุ๊ฟ โอเค It's good.
Take it.
ข้างใต้มันเป็นหนอนนะทุกคน แต่ว่าขาวิว่ามันกินได้อยู่นะ
But maybe this one?
มีอันเล็กอีกอันหนึ่ง Look good.
Kanske.
It's okay.
Larva Under, maybe.
It's okay. We can eat leg kanske. อ่ะ ป๊าป๊า take leg finish ป๊าป๊า ป๊าป๊า clean. <laughs> โอเค throw <laughs> หนอน <laughs> ได้ดอกเดียวทุกคน <laughs> เข้ามาในป่ามากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ ป่าที่วีไปเก็บ คลาวเบอร์รี่นะคะ มันก็จะเป็นทางแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ป่าจริงๆเลยแหละ <laughs> ไม่ติดถนนเลย ไม่ติดถนนใหญ่เลยทุกคน